เฉพาะก็คือสายหลวงปู่มั่นนี่แหละ อัฐิที่กลายพระธาตุในบรรดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายไว้มากมายนะ รวมมัน10 กว่าองค์นะ เริ่มต้นมา ตั้งแต่โน้นนะ ตั้งแต่ท่าน หลวงปู่แหวนหลวงปู่พรหมมาเรื่อยเรื่อยท่านเหล่านี้อัฐิกลายเป็นพระธาตุทั้งหมดนี่ก็คือลูกศิษย์หลวงปู่มั่นเราทั้งนั้นนะ ในสายกรรมฐานนี้ ที่หลวงสายหลวงปู่มั่นนี้ ที่เด่นชัดมากเกี่ยวกับเรื่องอัฐิกลายพระธาตุนี่ก็มีกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นเราเท่านั้น ทางนั้นไม่ค่อยได้ยิน แต่สำหรับสายหลวงปู่มั่นนี่ได้ยินมีมากด้วย มัน10 กว่าหรือมั้ง ที่อัฐิท่านกลายพระธาตุพระธาตุคืออัฐิถ้าลงกลายพระธาตุแล้วเรียกว่าเป็น พระอรหันต์ 100% คืออัฐินี่เป็นเครื่องประกาศในจิตของท่านที่บริสุทธิ์นะ คือจิตที่บริสุทธิ์แล้วนะ ท่านซักฟอกท่านบริสุทธิ์ถึงขั้นเป็นอัตภูมิแล้วจิตที่บริสุทธิ์นี่ครองร่างอยู่นี่นะ ครองร่างอยู่นี่ธรรมชาติที่บริสุทธิ์นั้นจะซักฟอกธาตุขันธ์ ที่อยู่ในความรับ อันนั้นความรับผิดชอบของใจตรงนั้น และจิตตรงนั้นบริสุทธิ์แล้วความบริสุทธิ์นั้นจะมีอำนาจซักฟอกธาตุขันธ์ออกทั่วสารพางร่างกาย นี่แหละแล้วยิ่งท่านเวลาท่านนั่งภาวนา นั้น ท่านรวมกระแสจิตทั้งหมดเข้าสู่จิตดวงเดียวนี่ยิ่งซักฟอก เรียกว่าซักฟอก 100% อันนี้ ท่านอยู่ธรรมดาเป็นการซักฟอกโดยอัตโนมัติของจิตที่บริสุทธิ์นั้น นี่เวลาท่านมรณภาพจากไปแล้วอัฐิของท่านจึงได้กลายเป็นพระธาตุนั่นเป็นเพราะเหตุนี้ แต่ที่ว่าอัฐิของพระอรหันต์กลายเป็นพระธาตุนี้ ก็มีวรรคมีตอนนะ ถ้าองค์ใด ได้บำเพ็ญสมณธรรมค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย จนถึงขั้นอรหันต์ แม้ท่านจะนิพพานไปในขณะที่เป็นอรหันต์ยังไม่นานก็ตาม แต่ที่ท่านฝึกฝนซักฟอกจิตใจท่านไปโดยตลอดด้วยภูมิธรรมขั้นนั้นนั้น นี่ท่านก็เป็นอัฐิของท่านก็กลายเป็นพระธาตุได้เร็ว คือเร็วหรือช้าของพระธาตุมันขึ้นอยู่กับจิตที่ครองร่างนะ ถ้าจิตที่ครองร่างนี้ สำเร็จเป็นจิตที่บริสุทธิ์มาแล้วครองขันธ์อยู่นี้เป็นเวลานาน พอนิพพานแล้ว อัฐิจะกลายพระธาตุได้อย่างรวดเร็วนั่น แล้วถ้าท่านเป็นพวกประเภทขิปปาภิญญา ที่ปฏิบัติรู้ได้เร็วได้เร็วผ่านเป็นพระอรหันต์ก็ผ่านแล้วก็ตายเสีย อันนี้จะกลายเป็นพระธาตุช้าหน่อย เพราะจิตที่บริสุทธิ์นั้นไม่ได้ครองร่างนานพอที่จะซักฟอกธาตุขันธ์ให้สะอาดไปตามส่วนของตนพอ จึงเป็นพระธาตุช้ามันต่างกันอย่างนี้นะ ถ้าผู้ครองขันธ์อยู่นานอย่างนี้ตั้งแต่จิตบริสุทธิ์แล้ว ครองขันธ์อยู่นานนี้ พอท่าน มรณภาพแล้วก็กลายเป็นพระธาตุได้เร็วได้เร็วมันเป็นขั้นเป็นตอนเป็นขั้นเป็นตอน เมื่อเราแยกออกไม่ใช่ว่า เป็นอย่างเดียวกันเป็นช้าเป็นเร็วต่างกัน เนี่ยสำหรับสายหลวงปู่มั่นนี้มันตั้ง10 กว่านะ บรรดาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่อัฐิกลายเป็นพระธาตุก็เรียกว่าเป็นพระอรหันต์ว่างั้นเลยนะ มีตั้ง10 กว่าองค์ แล้วก็เป็นองค์ที่ประชาชนทั้งหลายเคารพนับถือมากมากมากมาโดยลำดับทั้งนั้นแหละ เขาก็ดูพระออกเหมือนกันประชาชนก็ดี คนเคารพเลื่อมใสที่ไหนมากๆชี้นิ้วเลยว่าองค์นี้เนี่ยเป็นอย่างนั้นนะ เขาไม่ได้ดูผิดดูพลาดนะแม้ส่วนพระเณรไม่ต้องพูดดูกันง่ายยิ่งกว่าประชาชนดูกัน ดูพระเณรดูกันดูได้ง่ายกว่า ประชาชนดูพระนะ พระดูพระนี่ดูได้ง่ายกว่านะ ต่างกันเป็นลำดับลำดามา องค์ไหนที่ว่าอย่าง ที่ว่าอัฐิท่านกลายเป็นพระธาตุพระธาตุอย่างนี้นะ พระท่านรู้ก่อนแล้วตั้งแต่ยังไม่ตาย องค์นี้เป็นอย่างนั้นนั้นรู้ก่อนแล้ว เรียกว่าเป็นพระธาตุเป็นที่หลังที่ท่านรู้แล้วนั่นท่านเรียกว่าท่านจับไว้แล้วจับไว้แล้วไม่ผิด คือทำภายใน เข้าถึงกันปั๊บเข้าใจกันทันที ธรรมะภายใน ไม่เหมือนภายนอกนะ นี่ต้องหลวงปู่มั่นนี่ก็ลูกศิษย์ของท่านมากพวก ผู้ที่อัฐิกายประธานมีมากอยู่ นอกนั้นเราก็ไม่ค่อยเห็น แล้วประการสำคัญประการหนึ่ง ที่ตายใจได้ก็คือ สายหลวงปู่มั่นนี้ดำเนินตามแนวทาง ไม่ค่อยมีอะไรมีแทรกแทรกแซงแซง อะไรมีของขลังขลังแทรกเข้าไป ไปทำล้วนๆเป็นวินัยล้วนๆเพื่อความบริสุทธิ์ เพื่อมรรคผลนิพพานล้วนๆเพราะฉะนั้น สายนี้จึงมีมากนะเพราะท่านปฏิบัติตามร่องรอยของศาสดาโดยตรงคือตามหลักธรรมหลักวินัยมันก็พุ่งต่อมรรคต่อผลโดยตรง ถ้าเราแยกนี่มันก็เรียกแบบแผลงแผงอะไรไปเคลือบแฝงแฝงแฝงไปแล้วก็แผลงแผงไป เป็นเรื่องขลังอะไรไปอย่างนั้นเลื่อยไปนอกเท่านั้น ถึงดังก็ดังแบบนั้นล่ะ ดังขลังแบบนอก ส่วน ดังอย่างหนึ่งหลวงปู่มั่นดัง ดังเพชรดังพลอยจริงๆดังทำทั้งแท่งจริงๆที่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาปฏิบัติตามท่าน เวลาเป็นขึ้นมาเป็นตามท่านแล้วดังแบบท่านนั่น นี่แหละจึงว่าเป็น สารณะที่บริสุทธิ์โดยแท้